สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ ในส่วนของตัวรถกระบะแต่งหล่อแต่งเท่พร้อมลุยได้จริงนะคะ วันนี้ออยมาพร้อมกับรุ่น Ranger Sport ค่ะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อราคาจำหน่ายอยู่ที่ 189,000 บาท สีแดงซาตินเท่ๆแบบนี้พร้อมชุดเหล็กจัดเต็มรอบคันกันไปเลยค่ะ แต่ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะคะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านบนนะคะที่เห็นได้ชัดเลยจะมาพร้อมกับตัว rack หลังคานะคะ เป็นของงาน Hamer นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟบาร์ด้านบนนะคะ ที่เป็นแสงสีขาว และออยติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นตัวไฟแก๊ปหลังคาด้านบนค่ะ ที่เป็นแสงสีส้ม ทั้งหมด 4 ดวงเลยเพิ่มความเป็นออฟโรดเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงเราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสกู๊ปค่ะ เป็นงานของฟิตนั่นเองค่ะ ใหญ่รับเต็มฝากระโปรงเลยนะคะ แล้วก็ตัดเป็นสีดำด้านนะคะดำเงาสีแดงและตรงกลางก็จะเป็นตัวม้าสีแดง โดดเด่นเข้ากับสีตัวรถที่เป็นสีแดงซาตินเลย และตัวกระจังหน้านะคะ ยังให้มาพร้อมกับกระจังหน้าของตัวงานวิกเตอร์ที่เป็นสีดำเงาค่ะ มีไฟ LED bar ทั้งหมด 3 ดวงนะคะ เป็นแสงสีขาวพร้อมกับม้าสีแดงโดดเด่นแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันรูปทรง C-cam นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen เลย และเอายังติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ ส่วนชายกันชนด้านล่างนะคะ ที่เห็นหล่อๆเท่ๆแบบนี้มาพร้อมกับชุดเหล็กของตัวงาน Outlander นะคะ ยึดให้จากแซสซีรถเลยใช้งานได้จริง safety ตัวรถได้ดีด้วย อย่างเช่นรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันแรงปะทะหรือแรงกระแทกให้จากการชนนะคะได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และยังมาพร้อมแข้งกันกระแทกด้านล่างที่เป็นสีแดง แล้วก็ในส่วนของตัวรถที่เห็นเป็นสีแดงโดดเด่นแบบนี้นะคะ เป็นงาน wrap สติกเกอร์นะคะ ที่เป็นสีแดงซาตินนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันให้สูงสุดถึง 3 ปีเลย ตัวนี้เป็นงานของ PET นั่นเองค่ะ สามารถป้องกันรอยขีดข่วนของตัวรถเดิมได้ด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของงาน wrap สติกเกอร์และยังได้สีนะคะที่ถูกใจแล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลายโทนสีเลยนะคะ แล้วก็สำหรับมิติด้านข้างนะคะ ยังมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลยขนาด 6 นิ้วสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ออยยึดให้จากหมุดน็อตเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ซีลซิลิโคนเก็บงานนะคะ เพื่อให้ตัวชิ้นงานแนบชิดกับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ อัปเกรดให้ในส่วนของตัวความสูงยกให้อยู่ที่ 2 นิ้วนะคะสำหรับด้านหน้าและด้านหลังเลยเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกนะคะ เป็นปีกนกปรับองศาของตัวงานออปชั่นสีแดงโดดเด่นบอดีของการเปลี่ยนปีกนกนะคะ จะช่วยปรับองศาหน้ายางนะคะให้รับกับถนนได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็แม็กนะคะคันนี้อัปเกรดให้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ก้านวายสีดำเงาตัดด้วยขีบสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่-18 นั่นเองค่ะ ส่วนยางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นยางดีเซนตินะคะ ซีรีส์ยอดนิยม 275 55 R20 ค่ะ เป็นยาง AT นะคะ หรือ All Terrain นั่นเองค่ะติด้านข้างนะคะออยก็ยังติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวสติกเกอร์กราฟิกนะคะ เป็นม้านะคะ ตัวใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะ เป็นบันไดเหล็กของงาน Outlander นะคะ ใหญ่แล้วก็มีความเป็นออฟโรดมีความเท่แบบนี้กันไปเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้รอบคัน พร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกความเข้มความสว่างของตัวฟิล์มได้เลย สำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ เป็นทรงปืนขายาวพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มความเป็นออฟโรดเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และด้านหลังเรายังติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดกับกระบะท้ายด้านหลังนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบนูนนะ เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับตัวรถพร้อมฟอนต์ FORD นะคะ ที่เป็นดำตัดแดงนะครอบตัวโลโก้ไปเลย แต่ว่าเว้นเว้าในส่วนของตัวกล้องถอยนะคะ ที่มากับตัวรถให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งอะคริลิกเพิ่มเติมคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำด้านให้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายด้านหลังเป็นของงาน Outlander นะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงมีไฟถอยให้ด้วย เพิ่มความเท่ความหล่อความสปอร์ตให้กับตัวรถสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายเดิมนะคะ เป็นสไตล์สปอร์ตจากโรงงานเลยเป็นโคมสี smoke นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford Ranger คันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาออยได้เลยค่ะที่เบอร์ 0989108881 ค่ะ หรือทักหาออยทางช่องทางการ inbox ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ อยากรับชมรุ่นไหนสีไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ให้ออยได้เลยนะคะจองออนไลน์กับออยปลอดภัย 100% ค่ะ
ทุกธุรกรรมทางการเงินนะคะ โอนผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นสามารถตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นเงินจอง เงินดาวน์เงินมัดจำชุดแต่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะออยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ